เป็นเสาทางหลวงนะครับเป็นเสาทางเป็นนโยบายอะครับที่พยายามจะปรับเสาทางหลวงให้กลายเป็นเสาพารายางพารานะครับ ทีนี้ตัวเสายางพาราโดยปกติมันก็จะเป็นเสาธรรมดา เราก็เพิ่มมันโดยการที่เราทำตัวการแจ้งเตือนอัจฉริยะลงไปใส่บนเสาบนหัวเสาอะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยก็จะเลี้ยงด้วยพลัง ติดตั้งไว้จุดละประมาณ10ต้นนะครับ แล้วก็มันจะมีการติดต่อสื่อสารกันนะครับ โดยเราจะใช้การติดต่อแบบไร้สายเลยนะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เสาไหนมีเกิดเหตุการณ์อันตรายเกิดขึ้นยกตัวอย่างรถชนนี่ก็จะทำการแจ้งเตือนทุกเสาเลย ให้ปรับจากสีเขียวเป็นสีแดงให้หมดนะครับ โดยการเชื่อมต่อก็เป็นไร้สายทั้งหมดนะครับประมาณนี้
วรินทร์มะลิครับ เป็นรักษาการรอง คนนะครับ แล้วก็มีปริญญาโทนะครับ ทางด้านเศรษฐศาสตร์ธุรกิจนะครับ เรา ก็เปิดดำเนินการมานะครับ มีผลงานทางด้านวิจัยนะครับ
ยืนใน center ครับผมก็หมายว่าพยายามยืนให้มันตรงครับผมใช่มันเป็นการฝึกในตัวด้วยครับผมคือให้เราเห็นหน้าจอว่าตรงไหนคือมีที่แบบไม่ตรงไม่ center นะครับผมแต่ว่า ของ ขาของว่าการยืนของผมเนี่ยมันจะไม่เท่ากันครับผมบางคนก็คือจะ
คุณครับ
ก็ ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2539 ในปีนี้ก็ครบรอบ 25 ปี ครับ โดยพบปะสถาบันการศึกษา ของต่างประเทศการสนับสนุนงานของพระสภาแห่งประเทศไทยเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่เรื่องการให้บริการกับชุมชนในพื้นที่ เขตภูมิภาคตะวันออกหรืออาชีพเพื่อให้เขา มีองค์กร
ความร้อนในงานด้านฟิสิกส์ เพราะฉะนั้นอยากให้ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยวิทยาศาสตร์ที่คุณเรียกว่าพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะสิ่งแวดล้อม ล้วนแล้วแต่เป็นวิทยาศาสตร์ที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวัน แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งสิ้น ในวันที่ 27 นะคะ ก็เยี่ยมชมได้ที่อาคารใหม่คณะวิทยาศาสตร์ตึก 26 นั่นเอง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงอาหาร ไม่ไกลจากประตู 2 นะคะ